สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ช่องรายการมหัศจรรย์เมื่อวันวาน ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังที่เคารพรักอีกวาระหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของนักสะกดจิตจากสงขลา ในชื่อตอนว่า บันทึกเร้นลับที่ทวนระลึก ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ในตอนนี้ นะครับก็จะเป็นบรรยากาศการสะกดจิต ถอดกายทิพย์ออกไป ดูเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปความเป็นมาเป็นไปของอาสาสมัคร นะครับในอดีตชาติ ทำให้รู้ความเป็นมาเป็นไปของตน นะครับว่าเป็นใครมาจากไหน ซึ่งความรู้ตรงนี้ หากเราไม่ยึดติด ก็สามารถนำมาเป็นเครื่องเตือนจิตใจของเราให้สามารถปรับปรุงชีวิต และจิตวิญญาณของเราในชาติปัจจุบันนี้ให้ดีได้ และสามารถส่งผลดีต่อไปในอนาคตการ คือในชาติต่อไปของเราหากเรานั้นยังไม่สิ้นเชื้อเกิดครับ ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังตอนต่อไปนั้น นะครับขอ กำลังใจให้กับทางผู้จัดทำรายการ ด้วยการกด Subscribe หรือกดรูปกระดิ่งนะครับกดไลค์ และก็กดแชร์นะครับ รายการช่องรายการมหัศจรรย์เมื่อวันวานให้กับเพื่อนๆที่ มีความสนใจในเรื่องราวที่เร้นลับมหัศจรรย์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง นะครับณ บัดนี้ก็พร้อมแล้วนะครับขอเชิญ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ติดตาม รายการมหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน ต่อไปได้แล้วครับผม หลังจากที่กายทิพย์ของอาสาสมัคร อันได้แก่นักเรียนชายหญิงและครูอีก2คน กลับเข้าสู่ร่างกายแล้ว นะครับท่านอาจารย์เพลิงธรรม ก็ได้ทำการสะกดจิตสั่งให้แขน มือและเท้าของอาสาสมัครแต่ละคนเกิดอาการชา โดยเริ่ม จาก อาการชาทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งถึงชาที่สุด แล้วก็พลันเปลี่ยนเป็นสะกดจิตสั่งให้ หายชาแบบกระทันหันแบบปลิดทิ้งในเวลาอันรวดเร็ว นะครับ ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์เพลิงธรรมจะรับรู้ถึง อาการภายในของอาสาสมัครทั้งหมดดี นะครับจากนั้น จึงได้สะกดจิต สั่งให้ทุกคนกลับมาอยู่ในอาการผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลายอีกวาระหนึ่ง เพื่อเตรียมพร้อมในการย้อนระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตในลำดับต่อไป ครับ แล้วการสะกดจิตสั่งให้ระลึกชาติก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง โดยค่อยๆระลึกนึกถึงเหตุการณ์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เริ่มจากระยะเวลาสั้นๆก่อน เช่นเริ่มจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เริ่มจากสัปดาห์ที่ผ่านมา และเมื่ออาสาสมัคร นะครับและเมื่ออาสาสมัครมีการตอบสนองดีแล้ว ท่านอาจารย์เพลิงธรรมจึงเริ่มสะกดจิตสั่งให้ระลึกนึกถึงเหตุการณ์ ที่มีระยะเวลาค่อยๆห่างออกไปห่างออกไป เช่นเป็นเดือนที่ผ่านมา ย้อนไปเป็นปีที่ผ่านมา ย้อนไปถึง10 ปีที่ผ่านมา จนกระทั่งระลึกนึกถึงเหตุการณ์ ตอนที่อยู่ในท้องของมารดา ตอนที่อายุได้6 เดือนเป็นต้น นะครับพอถึงตอนนี้ ผู้เขียนนะครับได้บรรยายออกมาว่า บรรยากาศในตอนนั้น มันดูคล้ายๆกับว่าช่วงที่ยานอวกาศทะยานตัว หลุดออกจากแรงดึงดูดของโลกเข้าสู่ห้วงอวกาศอันปราศจากขอบเขตยังไงอย่างนั้นเลย นะครับ การระลึกชาติขณะนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องช้าๆช้าๆเริ่มย้อนทวนระลึกไปถึงเหตุการณ์ตอนที่อยู่ในท้อง ของมารดา เหตุการณ์ดำเนินการไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เริ่มมีความละเอียดมากขึ้น ด้วยการตามระลึกดูให้รู้ว่าในแต่ละคนนั้นเป็นใคร ชื่อเรียงเสียงใด อยู่ที่ไหนหมู่บ้านอะไร ตำบลอะไรอำเภออะไรและจังหวัดอะไรเป็นต้น บรรยากาศตอนนี้ปรากฏว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลจากผู้เขียนนัก นั่งน้ำตาไหลพรากพรากพรากทั้งที่ยังนั่งหลับตาอยู่เลย แล้วก็ดึงผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋าเสื้อขึ้นมาเช็ดน้ำตา หายใจสั้น ทีทีสะอึกสะอื้นอยู่แต่ในลำคอของตนเอง ครับ ท่านอาจารย์เพลิงธรรมกล่าวชม และให้กำลังใจอาสาสมัครที่เริ่มรำลึกมองเห็นอดีตชาติของตนเองของแต่ละคนแต่ละคน รวมถึง สะกดจิตสั่งให้แต่ละคนนั้น ดูอดีตของตนเองให้ชัดว่า เคยอยู่แห่งหนตำบลใด พ่อแม่ชื่ออะไร สาเหตุของการตายของตน ตายจากสาเหตุอะไร ตายตอนอายุเท่าไหร่ แล้วทำไมจึงมาเกิดในท้องของคุณแม่ นะครับปรากฏว่าบรรยากาศตอนนี้ ก็ได้เริ่มมีเสียงสะอื้นร้องไห้กระงม จนอาจารย์เพลิงธรรมต้องปลอบไปว่า พวกเธอเมื่อเห็นภาพเหล่านี้แล้วเธอจงอย่าเสียใจ อย่าได้ตื่นเต้น อย่าได้เศร้าโศกเสียใจ ขอให้เธอทำใจให้สบายให้เฉยๆทำใจให้เฉยๆ ทำใจให้เฉยๆอยู่อย่างนั้น 2-3 ครั้งนะครับก่อนที่จะเสร็จสิ้น พิธีการสะกดจิตเพื่อให้ระลึกชาตินั้นท่านอาจารย์เพลิงธรรม ก็ได้ลงโปรแกรมสั่งทางจิตให้กับเด็กๆเป็นพิเศษ นะครับเด็กๆที่เป็นอาสาสมัครนี้ท่านอาจารย์เพลิงธรรมได้ลงโปรแกรมทางจิตเป็นพิเศษด้วยการสั่งลงไป ให้จิตของเด็กๆนั้นได้รับรู้และมีสุขภาพพลานามัยที่ดี ตรงนี้นะครับขอคั่นนิดนึงผู้จัดทำรายการก็เคยมีประสบการณ์ในการสั่งจิตให้คนป่วยรักษา ตนเองมาแล้วนะครับคงต้องมีเวลามีโอกาสสักครั้งจึงจะมาเล่าให้ฟังครับ นะครับทีนี้มาว่ากันต่อครับ นอกจากที่ท่านอาจารย์เพลิงธรรมสั่งให้จิตของเด็กๆรักษาสุขภาพให้ดีแล้ว นะครับท่านยังสะกดจิตสั่งให้ เด็กๆนั้น รักพ่อรักคุณแม่รักคุณพ่อรักคุณแม่ รักครูบาอาจารย์และรักโรงเรียน ให้มีความคิดปลอดโปร่งแจ่มใส มีความจำดีเลิศ นะครับหลังจากนั้นจึงได้สั่งให้ตื่นจากภวังค์ นะครับ หลังจากนั้นท่านจึงสั่งให้ตื่นจากภวังค์เมื่อทันทีที่ท่านให้สัญญาณนับ 1-3 จบลงนะครับ เมื่อท่านนับ 1-3 จบลงปรากฏว่า เด็กๆพากันตื่นขึ้นมานะครับต่างก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ร่างกาย ต่างก็หันมามองซ้ายมองขวามองหน้าเพื่อนๆซึ่งกันและกัน นะครับแล้วก็เริ่มกระซิบกระซาบถึงเรื่องราวที่ตนประสบมา กันจนเสียงดังระเบงเซ็งแซ่ไปหมด แต่ที่น่าตระหนกตกใจก็คือมีเด็กนักเรียนหญิงอยู่คนหนึ่ง ที่ยังไม่ตื่นจากภวังค์นะครับเธอยังคงหลับตาพริ้มอยู่ในวงแขนของเพื่อน จนเด็กๆในห้องต่างส่งเสียง ร้องบอกท่านอาจารย์เพลิงธรรมให้เข้ามาดู ท่านอาจารย์เพลิงธรรม เมื่อทราบดังนั้น จึงได้ลงจากเวทีมาดูและเริ่มออกคำสั่งอย่างถึงตัว ของเด็กหญิงคนนั้นนั่นแหละนะครับเธอจึงได้สติตื่นขึ้นมา หลังจากที่ผ่านวิกฤตการณ์ใจหายใจคว่ำจากเด็กไม่ยอมตื่นจากภวังค์นั้น จากการสอบถามนักเรียนของท่านอาจารย์เพลิงธรรม นะครับทำให้ทราบว่า มีนักเรียนสามารถถอดจิต ไปชมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินับ10 รายทีเดียวนะครับ และในนี้ก็มีนักเรียนที่สามารถ มีนักเรียนที่สามารถระลึกชาติได้จำนวน5ราย นะครับน่าสนใจมากตรงที่รายแรกนั้น เป็นรายที่ร้องไห้โฮยังไม่สามารถระงับใจลงได้อย่างง่าย เธอชื่อจินตนา ขอสงวนนามสกุลนะครับ เธอชื่อจินตนาที่ชาติก่อนเกิดในจังหวัดอยุธยา มีชื่อว่าเล็ก เธอจำชื่อบ้านและอำเภอไม่ได้ นะเธอจำชื่อบ้านและอำเภอไม่ได้จำชื่อบิดาไม่ได้ จำได้แต่ชื่อของมารดาของเธอ มารดาของเธอชื่อว่าแม่จัน การจบชีวิตในชาติก่อนของเธอนั้นเป็นโศกนาฏกรรมที่แสนสาหัสสำหรับเธอทีเดียว เพราะเธอถูกโจรปล้นเสียชีวิตกันหมดทั้งพ่อแม่ลูก เธอเล่าด้วยน้ำตาไหลซึม และเสียงสั่นเครือว่า โจรมันฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ของเธอก่อน จากนั้นจึงมาลงมือฆ่าเธอซึ่งขณะนั้นเธอมีอายุได้เพียงแค่15ปีเท่านั้น นะครับส่วนรายที่สองที่ระลึกชาติได้ ชื่อเด็กหญิงอุทัยวรรณ ขอ อนุญาตสงวนนามสกุล ซึ่งชาติก่อนนั้น เธอเป็นเพศชายชื่อจุ๋ม นามสกุลแซ่โล ได้เสียชีวิตลงในประเทศจีน ส่วนเด็กที่ระลึกชาติได้ในรายอื่นๆนั้นผู้เขียนไม่สามารถเก็บรายละเอียดชื่อเสียงเรียงนามได้ทันนะครับ คงได้แต่บันทึกเฉพาะส่วนที่เป็นเรื่องราว ของเหตุการณ์นั้นนะครับอันได้แก่มีเด็กคนหนึ่งนะฮะ เกิดทั้งภาคเหนือ เสียชีวิต ด้วยความชราเมื่อตอนอายุได้85ปี อีกคนหนึ่งเป็นชาวชนบทในภาคใต้ ถูกงูกัด และก็ได้รับการนำตัวส่ง ไปที่โรงพยาบาล แต่ก็ได้เสียชีวิตลงเสียก่อนที่จะได้รับการรักษา นะครับและก็มีอีกคนหนึ่งจำได้ว่าเมื่อตอนที่เสียชีวิตนั้นอายุราวๆ50ปีเศษๆก็ได้ป่วยและก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่ก็มีคนร้ายตามเข้าไปทำร้าย ร่างกายในโรงพยาบาลถึงตายนั่นเองนะครับ ในตอนหนึ่งท่านอาจารย์เพลิงธรรมได้ถามเด็ก ที่อดีตชาติถูกงูกัดว่า ยังรู้สึกปวดอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าเด็กตอบว่าไม่ปวด นะครับ และภายหลังการแสดงบนเวทีสิ้นสุดลงแล้ว นะครับก็ปรากฏว่ามีอาจารย์สตรีท่านหนึ่งมาขอให้ท่าน อาจารย์เพลิงธรรม สะกดจิตเดี่ยวให้กับเธอ ปรากฏว่าได้ผลอย่างน่าตื่นใจมาก ทั้งนี้เพราะว่า ในชาติปัจจุบันของเธอนั้นเธอเป็นชาวพุทธ แต่ว่าชาติก่อนของเธอ นั้นเธอได้เกิดในภาคใต้ เป็นคนมุสลิม ชื่อว่ายะ นะครับมีสามีชื่อว่าเฮ มารดาของเธอนั้นชื่อว่าซะ บ้านอยู่ที่บ้านแหลมเธอเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเรือล่มจมน้ำตายขณะออกไปจับปลากับเพื่อน ในอดีตชาตินั้น นะฮะเธอได้ตายไปพร้อมกับเพื่อน ขณะที่ออกไปจับปลา แต่พอมาในชาตินี้ นอกจากเธอจะได้มาเกิดใหม่แล้ว เพื่อนที่ตายด้วยกันกับเธอในชาติที่แล้วก็ได้กลับมาเกิดเหมือนกันกับเธอ แต่ว่ามาเกิดในสถานะที่เป็นลูกของเธอในชาตินี้นั่นเอง นะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด นะครับตามหลัก ธรรมที่เราได้รับฟังในพระพุทธศาสนาให้เราเชื่อเรื่องกรรมเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด นั้นมีอยู่จริงนะครับ ในตอนหน้า จะเป็นการเล่าถึงเรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ โดยละเอียด นะครับ ในอดีตชาติของ สตรีท่านนี้ รายละเอียดจะเป็นเช่นใดก็ขอโปรดติดตามกันในตอนหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ก่อนจากกัน ขอท่านผู้ชมได้โปรดกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่ง นะครับกดไลค์หรือกดแชร์ ช่อง YouTube นี้ให้กับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องแปลกมหัศจรรย์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ท่านผู้รับฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ